สวัสดีค่ะสุขสุขคนมาเจอกับพ่กผู้เก่าค่ะสาวผู้ไทยผู้เก่าเมียฝรั่งโยเกกุ้งเต้นผู้เก่าค่ะเมื่อนี้้าเห็นพ่กุหนาตาส้มแล้วก็เสียงบบมีกะพิกุงติดโควิดค่ะทุกคนพ่กุงอุตสาหคแค่จ้าขวงมากดนตั้งแต่โควิดเริ่มต้นใหม่ใหม่บอยติดโควิดถ้าผู้ใดที่ตามพ่กุงจะรู้ว่าพิกุงทำงานอยู่แค่ห่มเนาะคะ่ะไปก่อนนี่ พี่กุ้งเด้แค่เจ้าของบ่หายเจ้าของติดโควิดเพราะว่าอย่างเพราะว่าผูา้ให้คุ้นแก่ติดโควิดน้ำเ้าเนาะเวลาเบาหลายเมื่อยคะ่ะแต่ว่ามือนี้อยากสิมาอัปเดตหน้าให้มมได้เห็นเนาะค่ะเนาะมือนี้พี่กุ้งสิมาอัปเดตหนา้าเพราะว่าบ่าอยากให้มันล่าสาเกินไปเนาะแล้วก็พี่กุ้งอยู่บ้านจะสืบอยู่ในหอ้องอกไปใส่บ่ได้ <c oughs> กักตัวคะ่ะก็เลย ใส่มาเสียทิศแล้วรู้สึกยังไงเนาะคะ่ะพี่กุ้งใส่มาเสียทิศแล้วกะรู้สึกว่าขีมก็เจ้าคดีเด้วค่ะแล้วกะพี่กุ้งก็สิใส่ต่อไปเนาะคะ่ะค่ะทุกคนถ้าทุกคนได้ยินเสียงแปงแปงแปงเอาใส่เด้วค่ะขอโทษหลายๆเพราะว่าข้างนอกขเขาจอนบิวดินเฮาะคะ่ะเอาขายอยู่ขางกับเดนพี่กุ้งปีนี้เสมอ พี่กุ้งคือสิบได้ไปนั่งโอ้เสียงก็หายเนาะคะ่ะเนาะขอโทษหลายๆเด้อค่ะดื่มน้ำเลยเด้อค่ะจักน้อย <c oughs> ค่ะค่ะพี่กุ้งก็ชอบอันหนาอยู่เด้อค่ะ ออดื่มน้ำอีกตีจากหน่อยเอาอีกเอาอีกเหลืออีกนิดเดียวการที่เป็นโควิดเขาบอกว่าให้ดื่มน้ำหลายๆค่ะพี่กุ้งบลูจะดื่มหลายสันดดื่มจนบลูจะดื่มแบบใดถ้าหอมห่อนน้ำเย็นน้ำม่ยังอืมูก็ดีดีเนาะค่ะหมูอยู่นี่บานโบไก่จะกัน เพื่อนเฮ็ดงานน้ำกัดเนี่ยแะค่ะเพื่อนกะเอานำเต้าหู้แบบซุ้งเป็นพุงน้ำมานหอยโอ้ยจะแม่นดีเนาะค่ะอ่ค่ะเราเรื่องขี้มขีมพี่กลมาร์คเด้อค่ะพี่กุ้งกับซีไซมันต่อไปแล้วการซีมาอัปเดตอยู่ตลอดเนาะค่ะเนาะและ้วการสำหรับขีมเนาะคะ่ะนาพี่กุ้งกับบอลอีกต่อไปแล้วกับบอเสบหลายอีกคือเกาเฮาก็เลยบ,บุกมาอัปเดตหลายซ้ำ ซ้ำใดเนาะค่ะกะขันมีอีหยังเกิดขึ้นอาการอีหยังดีขึ้นหรือบ่ดีจังใดพี่กุ้งก็ซิมาอัปเดตค่ะเมื่อนี้นาสดล่างนาออกมาใหม่ๆยังบบฮานเดสใส่ขีมค่ะออกมาสดๆเลยค่ะค่ะทุกคนนาพี่กุ้งกับบลอกอีกแล้วค่ะกับบลอกแล้วกับบอ่อแสบคือเกาแล้วก็ตรงนี้ยังดำคือเกาเด้อค่ะ ตรงนี้ก็ยังดำอยู่คือเกา่าบาสามารถหายไปได้ตรงนี้ของพิก้งนะบุรูว่ามันเป็นยังไดดอกและกะ้วก็นาพิก้งก็ใสขึ้นค่ะเรียบเนียนขึ้นแล้วกะ็พพิก้งก็ยังไม่ได้ท่าหยางังกุ้งกัจิท่าครีมหายเห็นตอนนี้เลยค่ะว่านาพิก้งกยังไม่ได้ใส่หย,ยังเนาะคะ่ะโอเคค่ะทุกคน พี่กุงจะใส่คอสมิลานทูพี่กุ้งจะใส่คอสมิลานทูพี่กุ้งจะทาใส่ช่วงที่เป็นฝาดัางสีเลยค่ะ พี่กุ่มไมได้ใส่บางๆคือเขาได้ค่ะใส่หนาๆเลยแล้วก็ใส่ตรงที่เป็นฝาเท่านั้นบัด ค่ะเสร็จแล้วค่ะหลังจากนี้พิกุงก็จะใส่สมอยเจอค่ะตัวนี้เลยค่ะมีคนแนะนำพิกุงว่าให้ท้ารีไใบคอสมิลาทูกแล้วก็ทิ้มใบซิบหานาทีเนาะค่ะแล้วค่คอย ถ้าไมยเจอเข้าไปนะคะแต่ว่าสำหรับพิกุุงพิกุงกุงทํำตามที่เขาเจ้าบอกนะคะ่ะว่าต้องใส่แบบใดนะคะเขาบม่ได้บอกให้พิกุุงว่าต้องท่าคีมไว้สิบหานาทีแล้วเจ้าคอยท่าคีมอีกตัวหนึง่งทับลงไปนะคะพิกุุงบริเตุตามนั้นและอีกอย่างหนึง่ง อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มูมูมพวกพวกแนะนำมาเนาะค่ะพี่กุ้งจะนั่งยับได้จักหน่อยมูมูมพวกพวกที่แนะนำมาค่ะว่าต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะแต่ว่าพี่กุ้งเฮ็บดบ่ได้ค่ะเวลาพี่กุ้งไปเฮ็ดงานพี่กุ้งต้องเฝ้าลิงดวนตอนเศา้าตื่นมาติหาล้างหนาแปลงฟั้นท่าคีมแล้วก็เฝ้าออกเลยค่ะเพราะว่าพี่กุ้งม่ไม่เวลาระเมนบม่แมนว่าพี่กุ้ง เป็นยูทูบเบอร์ซื่อๆบริเฮตุงานนั่มเนาะคะ่นะเนาะทุกคนพี่กุ้งเป็นยูทูบเบอร์ในเวลาเป็นเวลาว่างของพี่กุ้งเท่านั้นเนาะคะ่ะบพแมนเป็นเวลาที่พีก่กุ้งฟูท่ามที่จะต้องเฮตยูทูบเนาะคะ่ะสำหรับงานโดยตรงของพี่กุ้งคืองานโดยตรงทำงานที่โรงเรียน,นะคะ่ะแล้วก็เฮตมือละหลายชั่วโมงก็เลย อย่างติดผมเนะเาะโทษแต่อย่างติดผมค่ะทุกคนพี่กุ้งสิลรูปไปสะก่อนค่ะแล้วพี่กุ้งสิกลับมาบอกใหม่เนาะคเะนนาะว่าว่าจงไหนค่ะเสร็จแล้วค่ะ หลังจากนี้พี่กุงกะสีใสซันครีมนะคะเนี่ยซันครีมคะ่ะทุกคนของคอสมิรา่าเนี่ยแหละกลับไปค่ะก็ขอบคุณลหลายโมโมบุกวกที่แนะนำมาเนาะคะ่ะว่าอันว่า ให้ทาไวจังสี่จังสี่เนาะค่ะพี่กุ้งกะเห็ดน้ำบัวได้ค่ะเพราะว่าบ่มีเวลาีหลียังสาวทุกคนโอ้ยเวลาเอาเวาง่ายๆเลยเวลาเนะี่ยดื่มกาแฟน่ะบางเธอได้ดื่มได้เครื่องแก้วได้ทิมใบแล้วไปเลยบยัวได้ทิมใบแล้วไปเลยเพราะว่าบ่มีเวลาีหลีทุกคนเพราะว่างานประจําของพี่กุง้งฟู้ท่ามเนี่ยมันอยู่โรงเรียน งานที่เสร็จแล้วค่ะเป็นยูซูเปอร์คือเป็นงานอดิเรกเท่านั้นค่ะเป็นฟี่ท่ามเท่าน,นั้นพี่กุ้งบริเฮตฟู้ท่ามเนาะคะ่ะพี่พี่กุ้งมีเวลาว่างย่ำใดพี่กุ้งกับสิเฮตค่ะถึงบุคคลเห็นพี่กุ้งเอารูปล่งหลายๆเพราะว่าพี่กุ้งบริเป็นงานประจาเนาะค่ะเนาะทุกคนกับขอบคูดหลายๆทุกคนที่มาแนะนําว่าพี่กุง้งเฮตแบบนี้เด้อเฮตแบบนี้เด้อหนามนันยังสีโลกหนามันจิกสีดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์พี่กุ้งน้ำเนื้อค่ะเด้ออย่าลืมฟัมอัพเด้อค่ะกดแชร์น้ำแนเนี่ค่ะทุกคนบันเอกพี่กุ้งก็ได้ท่าขี้มกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วพี่กุ้งก็ใส,ส่ต่อจนเบิดเนาะคะ่ะการลองเบิงบาใส่ต่อเบิดนี่นาพี่กุ้งสี่ฝาจางลุ่งร้ายก็หนีโบ่เนาะคะ่ะทุกคนกลับมา รอเบิงกันกันแล้วกันค่ะคลิปนี้พี่กุ้งกะรู้สึกว่าเวาวลร้แล้วเมื่อยกะมาอัปเดตนาให้เห็นดันชัดๆนะคะว่ามันดีขึ้นจังไหนนาโลกจังไหนเนาะคะ่ะความคิดเห็นของพี่กุ้งนากะบอดายโลกคือเกาแล้วบอแดงคือเกาบอเสบหนาคือเกาแล้วค่ะค่ะทุกคนคลิปนี้กคะคลิปโบย่าอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นว่านาพี่กุ้งดีขึ้นจังไหน นาะค่ะแล้วก็พพิกุ้กก็บสิใส่คอสมิลานทูนี่คอสมิลานแพ็กนี่นาะค่ะจนเมิดแล้วห้อกับสิมาเบิงกันอัปเดตอีกเท่านึงว่าพิกุ้งสืบสืบโตหรือว่าขีมมันสีสามารถให้นาพิกุ้งนี่ฝ่าจางโล่งแล้วก็หายดีเกินกว่าเก่าค่ะค่ะอย่าลืมฟัมอัพนะคะแล้วก็ s ซับสไคร์แล้วก็แชร์ให้พิกุ้งในเด้อค่ะค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายค่ะ